สลาม Fairy Princess Ring
แหวนเจ้าหญิงจะเป็นแบบสุ่มนะคะ
Princess Decoration สำหรับตกแต่งมาเล่นกันเลยจ้า กระปุกใส่สลามเจ้าหญิง เปิดฝาเลย ทางร้านมีสลามสองสีแยกไว้ให้นะคะ ต้องเอาสลามสีชมพูกับสีม่วงมาผสมกัน แล้วเอามายืดใส่กระปุก ว้าว ออกมาสีสวยน่ารักมากเลยค่ะ เอาสลามใสมาวางตกแต่งด้านบน วิบวิบวับวับวางแหวนเจ้าหญิงบนสลาม โรยตกแต่งไข่มุกฟีโบ เอามงกุฎหัวใจโบวางตกแต่งให้น่ารัก เสร็จแล้วค่ะ สามารถเอาแหวนมาใส่ได้นะคะ มาทำนายน้องกัน เนื้อน้องนุ่มนิ่มจิ้มฟินมากเลยค่ะ ผสมออกมาแล้วได้เป็นสีพาสเทลสวยมากเลย ฟังเสียงจิ้มน้องกันค่ะ
สนใจสามารถกดสั่งซื้อผ่าน ไลน์ My Shop เราจะทิ้งพิกัดไว้ที่หน้าแคปชั่นนะคะ